พลายด้วนวนาลี กับพลายตะแบกน้อย สองรุ่นปะทะกันพลายด้วนจู่โจมทันที ข่าวว่าพลายตะแบกน้อยงาหัก นี่คือ บันทึกเรื่องราวเหตุการณ์ตอนที่ พลายด้วนวนาลีหรือพลายด้วนสปก.ชนกับพลายตะแบกน้อยที่บริเวณทุ่งกวาง เรามารับชม ลักษณะรูปร่างของพลายด้วนวนาลีก่อนนะครับ นี่ครับช้างป่าที่รูปร่างสูงใหญ่เป็นแค่ รอง พลายชมวิวเท่านั้นนะครับ ประสบการณ์ผ่านศึกโชคโชนมาอย่างยาวนาน และนี่คือพลายตะแบกน้อย เป็นหนุ่มอายุราว 30 นะครับ งาหัก
อ๋อ
มาตั้งแต่เด็ก จึงเป็นช้างงาเดียว
โอเคโอเค
เทนงาเดียวคู่กับลุงเดี่ยวงาเดียว ไม่ใช่เดี่ยวหลับนะครับ
อ๋อหมายถึงว่ายายังซึมอยู่
บนอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จะมี
อ๋อหมายถึงว่าเขาให้ยาซึมด้วยใช่ไหม
ช้างอายุมากชื่อลุงเดี่ยว ก่อนหน้านั้น
หลับ
พลายด้วนได้รับบาดเจ็บครับ ทีมสัตวแพทย์ได้ให้ยา
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาจมูกเขาจมูกเขาอยู่ข้างบน
และทำการรักษา
จมูกเขาอยู่ข้างบนเนี้ยปลายจมูกเขาอยู่เนี้ยเขาหายใจทางจมูกเนี่ย
ตอนนี้พลายด้วนวนาลีก็นอนพักผ่อน
ไม่เป็นไรครับ
นะครับ ชูงวงขึ้น เหนือน้ำนะครับ นอนสบายๆ วันต่อมาอาการดีขึ้นครับ แต่ดูเหมือนพลายด้วนวนาลีจะมีอาการคันตามร่างกาย นี่ครับ ถูไปตามต้นไม้ ทั้งบริเวณสีข้าง และบริเวณก้นครับ ค่อนข้าง คันอย่างมากแล้วครับ ไม่รู้เกิดจากน้ำหรือเกิดจาก อาการบาดเจ็บนะครับ นี่ครับ คันไปตลอดร่างกายเลยทีเดียว
เจ้าคือช้างใช่ไหม
ตอนนี้ก็ถูใหญ่แล้วครับ ข่าวว่าพลายตะแบกน้อยเดินวนเวียนอยู่บริเวณทุ่งกวางนะครับ
มัน
ซึ่งพลายตะแบกน้อยนี้เป็น รุ่นน้องค่อนข้างเยอะเลยครับ ทั้งคู่ไม่หลบกันครับ พลายด้วนนี้ไม่เคยหลบอยู่แล้วนะครับ แล้วผ่านศึกมาโชคโชน ส่วนพลายตะแบกน้อยก็อยากจะลองดูแล้วครับ และแล้วทั้งคู่ก็มาเจอกันบริเวณทุ่งกวาง มีการชูงวง ก่อนนะครับ ถ้าเป็นนักมวยก็แตะมือก่อนครับ ก่อนที่ พลายด้วนจะจู่โจมทันทีครับนะครับ กระแทกเข้าไปอย่างแรงครับ หลังจากการชนกัน ทั้งสองก็หลบเข้าไปในป่า แต่ข่าวว่าพลายตะแบกน้อยได้รับบาดเจ็บมากกว่าครับ และวันรุ่งขึ้นก็พบงาของพลายตะแบกน้อยหักอยู่นะครับ ตอนนี้พลายตะแบกน้อยก็กลายเป็นสีดอแล้วครับ สีดอเทียมนะครับ หมายถึงช้างพลายที่เคยมีงาแต่งาหักนะครับ ส่วนสีดอแท้ๆก็มีเพียงหนึ่งเดียวครับ คือสีดอหนึ่ง เกิดมาก็ไม่มีงาทั้งที่เป็นช้างตัวผู้ จึงเรียกว่าสีดอนะครับ หลังจากชนกันเสร็จ ป๋าด้วนเราก็ยังชิลอยู่ครับนี่ครับ เดินชิวๆอยู่บริเวณที่ไม่ไกลจากจุดที่ชนกันนะครับ เล่นดินอาบดินแล้วครับ ประสบการณ์โชกโชนผ่านศึกมาเยอะครับสำหรับพลายด้วนวนาลี หรือพลายด้วนสปก.